คลิปนี้เป็นคลิปอวดของที่ระลึกจากภาพยนตร์แอนิเมะญี่ปุ่นเรื่องฟูเรรุให้หัวใจจำในวันที่เราเป็นเพื่อนกันนะครับ ขอบคุณฉายแสงแอดเวนเจอร์และเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ พี่โอไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นี่คือตัวฟูเรรุซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแต่อยู่ในรูปร่างสัตว์ประหลาดที่น่ารักมากนะครับ จะคอยประสานสัมพันธ์มีพลังเชื่อมจิต ให้ทุกคนมีความสัมพันธ์และคิดดีต่อกันตลอดเวลาครับ อย่างเช่นที่เขาทำกับเพื่อน สาม คนนี้ตั้งแต่วัยเด็กจากเกาะที่บ้านมาจนถึงโตเกียวเลย และนี่ก็คือของที่ระลึกที่พี่โอได้รับจากเมเจอร์สุขุมวิทครับ ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมยังคงหาชมได้และรับได้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขารัชโยธินนะครับ ไม่ทราบว่าโปรแกรมฉายจะคงเหลืออยู่อีกกี่วัน แต่ว่าคนดูก็ยังเยอะอยู่นะครับ มียูตะอากิเรียว สาม คนนี้เพื่อนกัน อันนี้เป็นภาพวาดน่ารักมาก และสิ่งนี้อันนี้คุณผู้ชมไม่มีสิทธิ์ เพราะว่า <laughs> พี่โอต้องขอบคุณคุณบุลเลอร์ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็รับแฮนด์บิลนี้มาจากหน้าโรงภาพยนตร์นะครับ น่ารักมากของญี่ปุ่นแท้เลย อันนี้พี่โอมีสิทธิ์คนเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมรับอันนี้ไปนะครับ